พระกรรมฐานเนี่ยเขาปฏิบัติตนอย่างไร ไม่ใช่ว่าอยู่แบบเด่นๆด้านๆไม่ใช่อยู่แบบไม่รับผิดชอบ เขาอยู่ด้วยความรับผิดชอบตามแนวแถวของครูบาอาจารย์ อย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออยู่กับองค์หลวงตามหาบัวเนี่ยเป็นเวลา13ปีแล้วก็เป็นพระมาจากที่อื่นอีก4ปีรวมแล้วเป็น18ปีหลวงพ่ออยู่ที่นั่นไม่เคยให้ใครล้างบาตรให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อล้างบาตรเอง วินัยเกี่ยวกับบาตรขนาดตะพายบาตรอยู่ในบ่าห้ามผลักบานประตูนะ มีบาตรอยู่ในมือห้ามผลักบานประตูถ้าผลักบานประตูปรับอาบัติทุกกฎนะ เวลาจะไปตั้งบาตรจะไปตั้งบาตรในที่มินแม่ถ้าไปตั้งบาตรในที่มินแม่ ถ้าบาตรตกลงไปปรับอาบัติทุกกฎนะ การล้างบาตรจะไปวางบาตรไว้ที่แข็งต้องวางบาตรไว้ที่นุ่มที่มีรองบาตรที่ไม่ให้กระทบ นี่แหละวินัยเกี่ยวกับบาตรไม่ใช่ธรรมดา หลวงตามหาบัวบางทีท่านเห็นพระก็เด่นๆด้านๆมาไม่ถูกตามเวลาท่านตะพายบาตรลงมาเองห้ามยุ่ง ท่านจัดการเอง นี่หลวงพ่อเห็นกับตา เพราะนั้นเรื่องแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์ถ้าหากว่าเลาะแหละอ่อนแอ ไม่ควรจะมีในพระกรรมฐานต้องรับผิดชอบในจุดนั้น ถ้าผ้าขาดต้องปะชวนใหม่ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าผ้าไตรจีวรของท่านอาจารย์ขาด ได้ปะชุนแล้ว หลวงพ่อจะแต่งอธิษฐานใหม่อีก เพราะว่ามันปะชุนใหม่ส่วนที่แตกเติมเข้ามา นี้ก็เหมือนกันนะถ้าบาตรมันบุบไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันแตกแล้วเนี่ย หลวงพ่อจะแต่งอธิษฐานบาตรใหม่อีก เรารักษาศีลของเรารักษาวินัยยิ่งกว่าชีวิตนะ นี่แหละวินัยเกี่ยวกับบาตรพระเป็นยังไงให้พวกท่านไปศึกษาด้วยสิ การที่จะวางบาตรการที่จะมอบบาตรให้กับใคร การที่จะดูแลบาตร รักบาตรตัวเองเหมือนกับเท่าชีวิตของตนเอง เห็นไหมบาตรและจีวรของพระพุทธเจ้า ไปที่ไหนต้องถือว่าเป็นบริขารเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของตนเองจะไปปล่อยปละละเลยไม่ได้ ขนาดพระองค์ประชวรป่วยหนักเดินทางไปเมืองกุชินาราน จากนั้นยังได้ให้พระอานนท์นำบาตร ไปตักน้ำ บาตรใช้สารพัด แนวใช้ของพระกรรมฐานหรือแนวทางของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านวางวินัยเอาไว้ ถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ท่านรับยุคเหมือนกันนะโรคโควิดทุกวันนี้นะคือไม่ให้ทานอาหารด้วยกันเห็นไหมฉันในบาตรแต่ละองค์ ตักอาหารใส่บาตรพอประมาณจากนั้นก็ฉันในบาตรของที่ปนเปื้อนก็ปนเปื้อนด้วยตนเองฉันของใครของเราเสร็จแล้วก็ไปล้าง หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวท่านไม่ให้ฉันด้วยช้อนอีกต่างหาก ถ้าหาองค์ไหนฉันด้วยช้อนตักช้อนขึ้นมาเหลือบลงเลย ขนาดมือตัวเองยังไม่รับรองว่าความสะอาดอยู่กับมือตัวเองเหรอ ไม่หาฉันเป็นเจ้าชู้คุณนางให้เราเห็นเหรออย่านะหนีออกจากวัดนะหนีนะอย่ามาอยู่ที่นี่นะ อันนี้เราอยู่กับองค์หลวงตา ท่านว่าหลวงปู่มั่นท่านถือมากอันนี้ให้พวกเราศึกษาให้ฟังดู นี่แหละวินัยเกี่ยวกับบาตรไม่ใช่ธรรมดาพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมาท่านรักบาตรของท่านยิ่งกว่าอะไร อันนี้ก็คือแนวแถวปฏิปทาของครูบาอาจารย์พระธุดงค์กรรมฐานให้พวกท่านทั้งหลายศึกษา